สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะพามาเอ้า
เดี๋ยว เด็กเด็กก่อน
ดูอะไรครับ โอ้ นี่แหล่งหินตัดบ้านกวด แหล่งหินตัดบ้านกรวด ลักษณะเป็นลานกว้าง มีร่องน้ำใสไหลผ่านกลางครอบคลุมพื้นที่นะคะ กว่า 3,000 ไร่ตลอดแนวห้วยเมฆาเขาลอยเขากระเจียวนะคะ ก็จะ
อีแม่
เป็น
เราไปกันเด้อ
ไปไหนครับ
ไปดูไปเถอะพ่อไป
เออไปสิ นี่นะคะขึ้นที่กรมศิลปากรแล้วนะคะที่นี่ นี่นะคะ เป็นหินใหญ่อย่างเงี้ยพี่น้องเยอะมากนะคะ
อีต้าไปดูอีกนะ
ก็วันนี้ก็มากับเจ้าตัวเล็กนะคะ มาทำบุญวันพระ เจ้าตัวเล็กเป็นไกด์นะคะ วันนี้แต่ถ่ายเยอะไม่ได้นะพี่น้อง ลานหินตัด นี่นะคะ ธรรมะหลังอ่านก็คือ หลวงพ่อนะคะ ท่านจะปั่นจักรยาน ก็กิจกรรมของท่านเยอะพี่น้อง สอนหนังสือนักเรียนนะคะ สอนนักเรียน สอน
แมงปอ
จะปั่นไปสอนที่โรงเรียนบางทีก็จะมีรถทัวร์นะคะ
แมงปอ
เยอะมากนะคะ เข้ามาศึกษานะคะ พระธรรมที่นี่นะคะ เข้ามาศึกษา ค่ะ นี่ก็ศาลาหอระฆังนะคะ มีสองที่นะคะ ที่อีกหอระฆังที่หนึ่งก็เก่าชำรุดทรุดโทรมนะคะ ก็อยู่ฝั่ง ทางเมนนะคะ แต่อันนี้เป็นหอระฆังใหม่ เพิ่ง ตอนหนูมา อันนี้มีหลังคาครอบแล้วนะคะ ก็จะมีผู้ใจบุญนะคะทำกฐินทำอะไรมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ ก็นี่ น่าจะเกือบ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่นะคะ ไป โอ้ บันไดขึ้นแบบ ชันมากนะพี่น้อง หวาดเสียว
ไม่เอาแม่
บันไดนั่นไงลูก ขึ้นตรงนั้นนะนี่นะคะ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นเวลามาปริวาสธรรมนะคะ ที่มี หลวงพ่อ หลายๆวัด พระอาจารย์หลายๆวัดมา หรือว่า นักเรียน หรือช่วงเข้าพรรษานะคะ
ไปแม่
นี่แหละก็จะมานั่งตรงนี้ แล้วข้างบนนี่ก็จะ มีได้สายสิญจน์มีอะไรนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะมานั่ง ตรงนี้นะคะ
ไป ไปก่อนเด้อไม่รอแล้วนะ
คือ ขาไปก่อนเลย นี่นะคะ เป็นลานกว้าง เดี๋ยวจะพามานะคะ พี่น้อง ช่วงนั้น อู้ คนเยอะนะคะ สนุกมากนะคะ มา อันนี้ ก็ จะเป็น ด้านห้องน้ำเยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นห้องน้ำเป็นกุฏิแต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้เป็น
ตรงนั้นเขาปลูกผ้าต้นไม้ด้วย
ธรรมชาติที่สุด หลวง
น่ะ
พ่อท่าน
นั่นน่ะแม่
จะใช้ดินส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นกุ
แม่ น่ะ
ฏก็เยอะนะคะอู้ใหญ่นะคะวัดที่นี่อะไรลูก
ปลูกผ้าตรงต้นไม้
โอ้ปลูกผ้าไว้ไม่ให้เขาตัดต้นไม้ต้นไม้ต้นนั้นบวชแล้ว ถ้าปลูกผ้าแสดงว่าบวชแล้วดูพี่อันดูหินใหญ่นู่น นั่นเองหินอย่างใหญ่
ก็สร้างมันมากันเลย
เดินดีๆหนูน่ะมันจะตก ไปเดิน นี่นะคะ
ชิวๆปะ
เขาชอบถ้าพามาวัด
ชิวๆนะเป็นแบบชิวๆ
ชิวๆครับชิวๆโอ้ชิวๆพี่น้องเอ้ย สนุกนะคะ นี่อยู่แถวนี้ไปไหนนี่ไง เขาจะพามาดูรอยเสือโคร่งพี่น้อง เขาชอบมาทีไรต้องพามาดูรอยเสือโคร่งนะคะ นี่เป็นรอยเสือโคร่งอยู่บนหิน เนี่ย เป็นรอยเสือโคร่งอยู่บนหิน นี่นะคะ เหมือนรอยนิ้วมือเหมือนรอยนิ้วเสือเนาะ ก็เลยตั้งว่า รอยเสือโคร่งโอ้ เยอะนะคะพี่น้องถ้าเดินนี่แบบ
ขึ้นไปตรงนั้นได้นะ
ไกลมากอ่ะมีที่ให้ดูอันนี้ก็เดินไปก็มีหินมีวิวนะคะ เนี่ยก็เป็นหินใหญ่
อันนี้ ปีนขึ้นไปได้อู้
อะไรอย่าขึ้นไป
นะ
ก็จะทำเป็นขั้นบันไดนะคะ
ที่เป็นเหนือเสือไง ไปดูต่อ
เวลาเดินจงกรมเวลาก็โอ้เยอะพี่น้อง หมดแล้วมันไปไกล ถ้าเดินไปก็อย่างไกลน่ะ
เดินไปอย่างไกลก็กลับมาคืน
โอ้ไป ค่ะก็นี่นะคะกิจกรรม มีตลอดนะคะอันนี้กิจกรรมโซลาร์เซลล์นะคะนี่
พ่อแม่
อันนี้ก็เด็กน้อยอาสาสอนอาสาซ่อมจักรยานนะคะ
ไปเอาขนม
ก็ที่นี่ท่านจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะพี่น้องค่ะ
แม่มานี่ก่อน
มาไปดูบ้านดินก่อน
เนี่ย
มีจักรยานโบราณด้วย มีจักรยานโบราณด้วย
มีปอกปลาด้วย
มีป่าด้วยนี่นะคะ วัดป่าลานหินตัดนะคะ ปั่นศีลห้าคาเฟ่เดย์
แม่
62วัดป่าลานหินตัดช่องโอโบกระยะทาง12 กิโลอันนี้หนูก็ไปถ่ายนะคะ ไปถ่ายอยู่ย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะพี่น้อง
แม่มันมีปลาด้วยนะ ดู
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านดิน บ้านดินนะคะ ตอนนั้นตาเสียนะคะ ตาของเสี่ยตั้มเสียเนาะ คุณยายนะคะ คุณยายเต้าก็เลยนำอัฐิคุณตามาไว้ในนี้นะคะ เป็นอัฐิคุณตานะคะ มาไว้ในนี้ ก็ทำเรียบร้อยนะคะ ก็หมดเยอะอยู่นะพี่น้องค่ะ แล้วก็ จะเป็นซื้ออุปกรณ์นะคะ แต่ว่าไอตรงที่เราเห็นนี่คือ ดินนะคะ เป็นช่วยกันทำนะคะ จะเป็นฟาง เป็นขี้แกบ เป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่สีนะพี่น้อง เนี่ย ไอเป็นดินสีส้มๆอ่ะ ดินสีส้มๆนะคะ ที่เราเอามาทา แล้วก็จะปูกระเบื้องปูอะไร ข้างในก็เรียบร้อยนะคะ ปูกระเบื้องก็มีรูปคุณตา มีกระดูกคุณตาอยู่ด้านในนะคะ จับสิ
ออกง่ายง่าย
อะไรอ่ะ โอ้ มันจะตก
นี่
ตาปั้นเต่า มีเต่าด้วย
มีหมูช้าง
ค่ะ มีหมู มีช้าง มีตัวอะไรบ้างลูก
เป็ด
มีเป็ด อ่ะ นี่นะคะ
ไก่
ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ
ไก่อะ
หน้าวัด
ไก่
สดชื่นสดชื่นนะคะ
แม่มาดู เนี่ยหนูจำได้คล้ายๆแบบนี้
โอ้ มีผักด้วย ผักกาดหอม
ประกาศหอมนี่เลย
ผัก red oak green oak เบคอน โอ้ ผักสลัดนะคะ นี่
มาแม่
ก็ท่านจะแบบปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็จะทำ เรื่อยๆนะคะ ค่ะบรรยากาศ
น้ำตก เป็นน้ำตกเลยอ่ะ
เดินทั้งวันก็ยังไม่ทั่วนะคะ พี่น้องที่นี่
แม่
อันนี้ก็คือครับผม
แม่ เหมือนน้ำตก
ไปดูน้ำตกน้ำตก นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าวัด ก็จะเป็นหินใหญ่นะคะ ตั้งตระหง่านนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของวัดป่าลานหินตัด อันตรงนี้เป็นวัดป่า ก็ห่างจากบ้านหนูประมาณ 400 เมตรนี่ละมั้งพี่น้อง
แม่
ถึงครึ่งโลไหม
เขาดูหัวใจด้วย
ถ้าไกลก็น่าจะครึ่งโลนะคะ บ้านกับวัด
แม่
ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ มีน้ำตกด้วย หลวงพ่อทำน้ำตกด้วย ฮักแพงแหล่งหินตัดนะจ๊ะ
อะไรนั่นน่ะดำๆนั่นน่ะ
ไหนครับ
หอยหลอดหรือว่าปลาเนี่ยนะ
โอ้ ไม่ใช่ปลานี่ นี่น้ำตกตกลงมาด้วย
อันสีดำๆมันนั่นน่ะ
สวยมากเลย
มันเจอเข้เลย
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะมีที่ดูเยอะนะคะ ตอนนี้น้ำมันแห้งมันก็เลยดูไม่ได้ มีศาลากลางน้ำด้วยนะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ไม่ลงหรอก มันจะลงมาทับเราได้ไงล่ะ โอ้
มัน
ไกด์น้อย ไม่ใช่เขาไม่ลงมาทับเราหรอกอันนี้ก็ต้นมะนาว ต้นอะไร นี่นะคะ อันนั้นศาลากลางน้ำพี่น้องค่ะถ้า น้ำมาน่ะจะสวยมากแล้วจะเป็นน้ำตกตรงนี้นะคะเด็กน้อยก็จะมานี่แหละ เล่นน้ำตกตรงนี้ นี่นะคะน้ำคือไหลไม่แรงนะคะพอดีเล่นนะคะ น้ำจะลงมาจากภูเขานะคะน้ำที่มาจะมาจากภูเขา แล้วก็จะไหลลงมาตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็เป็นศาลานะคะตรงนี้ก็จะมีน้ำตกแต่ตอนนี้น้ำแห้งมันก็เลยดูไม่สวยนะคะ
แม่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพาชมลานหินตัดคือยังไม่ทั่วหรอกพี่น้อง
นี่แม่มาดูฝั่งนี้ก่อน
เดินอีกทั้งวันยังไม่ทั่ว เยอะนะคะก็เดี๋ยววันหลังจะพามาใหม่นะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับ การ ติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะพี่น้องก็อย่าลืมกดนะคะกระดิ่งกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทางช่องตั้ม
แม่
ดั้มซิ่งด้วยคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ
มาเนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูอีกมีอะไรอยู่ที่นี่นะคะ bye bye
ไปดูตรงนั้น